เลิศปะล่ะ ถางหญ้ากองไว้ใช่ทุกคน นี่บ้านฉาบแล้วฉาบหมดแล้วเห็นไหม ฉาบหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย ฉาบหมดแล้วเห็นไหม บ้านฉาบหมดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างคุณจะเห็นชัดมาก สวยมากบ้านฉันฉาบเสร็จแล้ว ตอนนี้รดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะว่าหน้าฝนมัน หน้าหนาวฝนมันไม่ตกมันอากาศเย็นก็จริงแต่ว่ามันแห้ง เราก็ต้อง ดูแลต้นไม้หน่อย ไม่ให้เขาอันนี้ ไม่ให้มันตุยเย่พูดง่ายๆไม่ให้มันตุยเย่ค่ะ เดี๋ยวจะไปสมัครกวาดลานบ้านนะมาเลยค่ะ รอเปิดรับสมัครก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่เปิด ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับสมัครคนสวนจ้ะ โน่นไอคนสวนคือไอตะ <laughs> ไอตะเป็นทั้งคนสวน ห้องเลขาและทุกสิ่งอย่าง เป็นทุกสิ่งอย่าง โน่นไปแล้ว ชมพู่มะเหมี่ยวก็โตไปตามเรื่องตามราวของมันค่ะ ขอแค่มันไม่ตายก็พอละ <laughs> ถ้ามันไม่ตายก็โอเค ใช้ได้ แค่มันไม่ตายก็โอเค ทุกคนเนี่ยฉันจะหาช่างติดโซลาร์เซลล์ จะหาช่างติดโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวต้องสั่งกรรไกรแบบยาวมาใหม่นะ เพราะว่ากิ่งมันเริ่มละกันแล้วต้องตัดอีก เดี๋ยวสั่งเองดีกว่าเดี๋ยวลองสั่ง เห็นไอ้ติ๊ก ฮะ เลื่อยไหนล่ะ เดี๋ยวต้องตัดเลยมันละกันแล้ว
ตัดได้
อะไรอะไร บุกลุกนะคะเนี่ย
ลูกอะไรนี่ไม่ใช่อาคารนี่ไม่มีกำแพง
ไปไหนมา
โอ้โห
<laughs> ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
โอ้ไม่คุ้มอะตัวเดียว
โอ้มันเหนื่อย
ตัวเดียวไม่คุ้ม โดนลักขโมยกู้ไปหมดมั้ง
ได้เวลาป้า
นี่เห็นไหมทุกคน ฉาบแล้ว ฉาบหมดแล้ว
วันละตัว
นี่เห็นไหม เธอเห็นไหมเธอเห็นบ้านฉันไหมเธอ
ไอ้เหี้ยเข้าก็สามตัว
นั่นแหละตัวมา
อะไรนะ
ต่อไปใครอ่ะ
ต่อไปใคร
อะไรนะตัวอะไรนะ
มังกร ตัวเงินตัวทองอะลูก
ไหน โอ้โห
เข้าล้อมังกรทองก็ดังก็เข้าล้อไปแล้ว
ตีตีงอแก้มเราที่เย็น ตีขาเรา
<laughs> อย่าไปกินมันเลยสงสารมัน อ๋อมันตายเหรอ เออ ถ้าตายก็ต้องกิน ถ้าตายก็กินไปเถอะ มันตายยัง ตายยัง อ๋อตายแล้วนั่นไง นกยางเต็ม นี่ทุกคนกำลังจัดเตรียมสถานที่ ถางหญ้าถางอะไร เห็นปะล่ะ ถางหญ้าถางอะไร จุก เป็นกรดไหลย้อนอีกแล้ว เป็นกรดไหลย้อน พอ นานแล้ว อย่าไปลดเยอะเปลือง อ่ะคุณแม่พยอม คุณแม่พยอมจ๋า เอาน้ำไปจ้ะ เอาน้ำไปเลยจ้ะ รอแดดร่มค่ะทุกคนจะแบบเดิน จะเดินเล่น ตอนนี้งานฉาบก็คือแบบคืบหน้าไปเยอะแหละ ไอ้ที่เป็นแผงใหญ่ๆฉาบเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแต่เก็บเนี่ยเก็บรายละเอียด เก็บขอบเก็บอะไร แค่นั้นเลย แล้วก็ งานภายในก็จะเข้า เก็บขอบเก็บอะไร แล้วก็รองานภายใน คนที่เขาโกงเราแล้วทำให้เราเดือดร้อนเขาจะได้รับเวรกรรมไหมได้สิคะ คนทำกรรมยังไงก็ได้ผลแบบนั้นแหละคนโกงจุดจบไม่สวยสักคนหรอก คนที่โกงเงินคนอื่นจุดจบไม่สวยหรอก เพราะว่ามันเป็นคนที่แบบมีอกุศลจิตเยอะ อยากจะเอาเปรียบคนเดี๋ยวมันก็โดนเอาเปรียบ หรือมันไม่โดนเอาเปรียบสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เจอคนที่เขาแบบว่า อะไรอะเอาจริงเอาจัง สุดท้ายคนพวกนี้ก็ไปอยู่ในคุกในตารางหมดแหละคนขี้โกง คนขี้โกงชีวิตไม่เจริญหรอกไม่เคยเห็นคนโกงใครแล้วแบบว่า ใช้ชีวิตมีความสุขเลยนะ หลับก็หลับไม่เต็มตาหรอกกินก็กินไม่เต็มคำหรอกคนมันขี้โกงจิตมันก็จะร้อนรนอยู่ตลอด เพราะว่ามันกลัวว่าสักวันหนึ่งเวรกรรมจะตาม ใบหน้าสีหน้าท่าทาง มีแต่ความทุกข์คนโกงคนอื่นกิน คนอื่นกินอ่ะ อย่าไปโกงใครนะ อย่าคดโกงคนอื่นนะ มีคนบอกว่าช่างทิ้งงานเหรอบ้าเหรอ จะทิ้งยังไงล่ะคะ ทิ้งไม่ได้เขาทำทุกวันอันนี้พูดถึงพี่เมื่อกี้เขาถาม พี่คนเมื่อกี้เขาถาม พี่คนเมื่อกี้เขาถามพี่คนเมื่อกี้เขาถาม พี่คนเมื่อกี้เขาถามพี่คนเมื่อกี้เขาถาม นะ ก็ขออนุญาต เรียนให้ทราบ ขออนุญาตได้เรียนให้ทุกคนได้ทราบ รดน้ำไปอะไรไป ถึงหน้าหนาวเราก็ดูแลดีนะต้นไม้ต้นอะไรอ่ะเราไม่เคยแบบว่าปล่อยให้ อันนี้ไม่เคยปล่อยให้ขาดน้ำนะ เราก็รดน้ำรดอะไรดูแลฉ่ำอยู่ อืบ ลดไป ลดไปลดไป <coughs> แดดยังฉ่ำอยู่เลยเนอะทุกคนแดดตรงนู้น เดี๋ยวจะเดินไปเล่น เดี๋ยวจะเดินไปเล่น ออกกำลังเป็นกรดไหลย้อนอีกแล้ว กินทุเรียนทอดกรดไหลย้อนเลย ทุกคนมีหน้าที่ค่ะตอนเย็นมาอะไรมาก็ ทุกคนก็จะต้องช่วยกัน ทุกคนก็จะต้องช่วยกัน นี่เห็นปะ ช่างทำงานละเอียดมากดูสิ ไม่เขาขายผลงานด้วยเขาขายผลงานค่ะ บ้านดิฉันมันจะต้องเป็นบ้านตัวอย่างไงต่อไป เขาจะต้องเอาผลงานไปขายต่อถ้าเป็นช่างที่เขาแบบว่าพูดตรงๆคือเขาแบบเขาฉลาดอ่ะ <laughs> เขาก็ต้องทำให้ดีเพราะว่าบ้านหลังนี้มันขายงานได้นะเธอ มารถแบบเอาไปแบบ ไปขายงานต่อได้อะ ตราบเท่า สร้างบ้านอะ ไม่เห็นไหมจับเหลี่ยมจับอะไรคุณดูดิ คมกริบเลยดูฉาบนี่แบบไม่ต้องกลัวนี่ฉาบหมดแล้วนะเหลือแบบเก็บเนี่ยเก็บข้างล่างเก็บอันนี้ละ เห็นไหมเก็บข้างล่างเก็บอะไร อุ้ยอุ้ย ใช่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่างแล้วเหลือตกแต่งแล้วทุกคนเหลือติดฝ้าติด ทำติดฝ้าติดไฟทำอะไรใดๆเอ้ย อุ้ยลม ลมเจ้าเอ๋ย อีมาม มานี่ มานี่เลย เห่าทำไม เห่าทำไม อีมาม มานี่เลย <laughs> เดี๋ยวเจอเคียวเดี๋ยวมึงเจอเคียว มานี่เลยอ่ะ เดี๋ยวมึงได้เจอเคียว ดิฉันกำลังหาช่างมาติดไฟโซลาร์เซลล์ค่ะทุกคน เพราะฉันจะลอยกระทงที่บ้านปีนี้ นั่งลอยกระทงกัน ใช่ วันนี้มาทักหนูแพรรี่ขอบคุณนะคะพี่กล้วยสวัสดีค่ะ พี่กล้วยสบายดีนะทุกคนสบายดีนะคะ ดิฉันก็ตามอัตภาพ <coughs> รู้สึกตอนนี้เป็นกรดไหลย้อน <coughs> เจ็บ